วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันเรื่อง tax year ของที่นี่นะครับ ว่าปีกฎหมายเนี่ยที่เขาหมายความว่าปี 2024 tax year เนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับ tax year นี่ก็คือปีที่เราได้รับเงินรายได้ไม่ว่าจะจากการทำงานหรือจากธุรกิจ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 366 ของปีทำไม 366 บังเอิญว่าปีนี้นะครับเป็นปี leap year เดือนกุมภาพันธ์นั้นมี 29 วัน ก็ทำให้มีปีนี้มีทั้งหมด 366 วัน วันที่ 1 ของปีก็คือ January 1 ครับ วันสุดท้ายของปีก็คือวันที่ 366 ก็คือ December 31 ครับ ก็คือเงินที่เราได้รับภายในวันที่ 1 ถึงวันที่ 366 เนี่ย จะเป็นเงินที่เราต้องเสียภาษี เราเสียภาษียื่นไฟล์ภาษียื่น tax ในปี 2025 ก็คือช่วงต้นปีก่อนวันที่ April 15 นะครับ ที่เราจะต้องยื่นทำ tax ให้เสร็จ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนที่ทำงานได้เงินเดือนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเขารับเงิน เวลาเขามี pay period เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง สมมุติว่าวัน pay period อันแรกที่จะโชว์ให้ดูนี้ก็คือเริ่มมาจากประมาณต้นเดือนธันวาคม pay period นี้จะรันทั้งหมดนะครับ มี 14 วัน วันสุดท้ายของ pay period เนี้ยมาตกอยู่วันที่ December 12 กฎหมายในแคลิฟอร์เนียบอกว่าเวลาที่ pay period สิ้นสุด พนักงานต้องได้จ่ายเงินภายใน 7 วันหลังจากที่ pay period สิ้นสุด เพราะฉะนั้นแล้วพนักงานที่ทำงานถึงวันที่ December 12 นี้ ก็จะได้รับเงินเดือนวันที่ December 19 เพราะฉะนั้นแล้ว pay period ต่อไปก็จะเริ่มวันที่ December 13 แล้วก็จะรันไปทั้งหมด 14 วันจนไปสุดวันที่ December 26 แต่ความ tricky มันอยู่ตรงนี้ครับ Pay period ที่สิ้นสุดวันที่ December 26 เนี่ย ไอ้ Payday อ่ะมันไปอยู่ปีถัดไปก็คือวันที่ 2 มกราของปีถัดไป ถามว่าเงินตัวนี้ต้องจ่าย tax ของปี 2024 ไหม คำตอบก็คือไม่ครับ เงินเดือนที่เราได้รับครั้งนี้จะไปรวมอยู่กับ tax year ปี 2025 มีน้องคนหนึ่งเขาทำงานต้นปีที่บริษัทบริษัทอื่น แล้วพอปลายปีเขาเปลี่ยนงาน เขามาเริ่มทำงานที่บริษัทนี้ตอนปลายปี เขามาเริ่มที่นี่ตอนวันที่ December 13 แล้วเขาก็ทำงานไป 14 วัน นั่นก็คือ pay period แรกของเขา ปรากฏว่า pay period แรกของเขาอะไอ้ payday อะมันไปตกอยู่ปีถัดไป เพราะฉะนั้นแล้วน้องคนนี้ก็จะไม่ได้ W2 สำหรับปี 2024 เพราะว่าวัน cut off deadline มันอยู่ที่ December 31 ใช่ไหมครับ แต่ว่าวัน payday อะมันอยู่ปีถัดไป เพราะฉะนั้นแล้วรายได้นี้จะไม่มีมารวมอยู่ในปี 2024 น้องคนนี้เขามัวแต่รอ W2 จากนายจ้างคนที่สองที่เขาเพิ่งเริ่มทำงานด้วยปลายปีเนี่ยทำให้เขายื่นภาษีช้าแล้วก็โดนเสียค่าปรับ ขึ้นอยู่กับ payday ครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันที่น้องเขาทำงานครับก็กฎหมายอีกอย่างหนึ่งในแคลิฟอร์เนียก็คือ ถ้าสำหรับตัวนายจ้างมีเวลาทั้งหมด maximum ก็คือช้าที่สุดเท่าที่จะจ่ายลูกน้องได้ก็คือ 7 วันหลังจากวันที่ pay period จบ อย่างในกรณีนี้ที่เรายกตัวอย่างให้ดู pay period นี้สิ้นสุดวันที่ December 12 เพราะฉะนั้นแล้ววันสุดท้ายที่นายจ้างจะต้องจ่ายตังค์ให้ลูกน้องก็คือวันที่ December 19 ช้ากว่านี้ไม่ได้ แต่เร็วกว่านี้ได้ไหม ได้ครับ กฎหมายบอกว่าช้าที่สุดคือ 7 วัน เร็วกว่านั้นได้ ข้อสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าคุณตั้งใจว่าจะให้เป็น 7 วันหลังจากที่ pay period สิ้นสุด อยู่ต้องให้ consistency ก็คือต้องให้สม่ำเสมอทุกครั้ง ห้ามเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บอกว่าปี pay period นี้จะจ่าย 7 วัน pay period หน้าจะจ่าย 5 วัน กฎหมายบอกว่าไม่อนุญาตให้ทำอย่างนั้น ทุกอย่างต้องสม่ำเสมอ ถ้าเลือก 7 วันแล้วต้องเลือก 7 วันไปตลอด